พบกันอีกแล้วนะครับจากช่อง DIY By ช่างนพนะครับ ก็ใน อี พี นี้ผมจะพาเพื่อนๆนะครับ จะไปทำความรู้จักกับรถ zoomer x นะครับ ก็ เพิ่งออกมาจากอู่นะครับ เดี๋ยวอาการเป็นยังไงเดี๋ยวผมอัปเดตให้ฟังกันเลยแล้วกันนะครับ ไปกันเลย
สวัสดีครับท่านผู้ชม ก็เห็นช่างนพก้มๆเงยๆอยู่ตั้งนานแล้วนะครับท่านผู้ชม ไม่รู้ว่าทำอะไรอยู่ อยากรู้แล้วใช่ไหมครับ ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเราลองไปสอบถามกันดูดีกว่า ไปกันครับท่านผู้ชม สวัสดีครับช่าง ช่างนพครับ ไอ้รถคันนี้มันมีอาการอะไรล่ะครับทำไมต้องรื้อขนาดนี้ด้วยล่ะครับช่าง
อาการเบื้องต้นนะครับ ก็คาดว่าน่าจะโดนน้ำนะครับ น้ำน่าจะเข้าไปในถังน้ำมัน ก็ส่งรถเข้าอู่เลยนะครับ
อ้าว ยิ่งพูดก็ยิ่งงงช่างนพนี่ ส่งเข้าอู่ไปแล้วมารื้อเล่นอีกทำไมนี่ล้อกันเล่นหรือเปล่าครับช่างนพ
ก็ทางอู่แจ้งมาว่า น้ำลงถังน้ำมันนะครับ แล้วก็อาจจะต้องมีค่าใช้จ่าย ซึ่งสูงมากๆครับเพื่อนๆ
นี่แสดงว่าช่างนพก็หาอาการเจอแล้วใช่ไหมครับเนี่ย เห็นบอกมาเป็นช็อตๆเลย
ตอนนี้ผมยังไม่รู้นะครับ ว่าอาการเบื้องต้นเนี่ย
เอาแล้วไงต่อ
ของรถคันนี้เนี่ยเขาทำอะไรมาบ้างนะครับ ก็เท่าที่เห็นก็นี่ครับ ตอนนี้อะไหล่นะครับ ได้มาสภาพนี้แล้วนะครับ คือยังเอากลับมาไม่หมดนะฮะ เอารถกลับมาก่อน
แล้วนี่เอากลับมาทำอะไรครับ
นะครับ เพื่อจะมาทำการตรวจสอบดูก่อนนะ ก็ทางช่างได้แจ้งค่าใช้จ่ายมาราวๆสักสามพันได้นะ
โอ้โห สามพันนี่เขาซ่อมอะไรให้บ้างครับเนี่ยทำไมมันแพงจัง อยากรู้จริงๆนะครับ นี่ที่ถามไปก็ถามแบบคนไม่รู้นะครับ อย่าหาว่าผมกวนเลยนะครับท่านผู้ชม
ก็เดี๋ยวผมจะทำการทดสอบก่อนนะครับ ว่ามันเป็นที่อะไรนะฮะ แล้วก็เดี๋ยวจะมาแจ้งให้เพื่อนๆได้รับทราบกันนะครับ เพื่อเป็นแนวทางนะครับ ให้กับเพื่อนๆ
อ้าวแล้วน้ำมันเข้ามาได้ยังไงล่ะครับช่างนพเราจะรู้ได้ยังไงครับมันมาจากทางไหน
ก็
มันจริงหรือเปล่าช่างนพที่ช่างเขาบอกมาเนี่ย
ตอนนี้เราต้องมาเช็คกันก่อนนะครับ ว่าน้ำมันเข้ามาในถังน้ำมันเข้าแบบไหนนะฮะ ตอนนี้เอ่อสภาพอะไหล่ที่มันมาแบบนี้นะครับ มันมาจากอู่แบบนี้เลยนะครับ ผมไม่ได้รื้อนะ ก็ ค่าใช้จ่ายมันสูงเกินไปนะครับ เลยอยากจะลองทดสอบดูเองก่อนว่ามันจริงไหมราคาสามพันเนี่ย เพราะว่าถ้าหัวฉีดพังนี่ก็ สามพันนี่ก็คงไม่ถึงหรอกครับ
เอาจริงๆแล้วเนี่ยราคาหัวฉีดเนี่ยมันตกลงราคาหัวแล้วเท่าไหร่ครับเนี่ยช่างนพ
เพราะหัวฉีดราคาก็สามร้อยกว่าบาทเองครับเพื่อนๆนะ
โอ้โหพระเจ้าช่วยกล้วยทอดราคามันช่างต่างกันลิบลับซะเหลือเกิน
เบื้องต้นเราต้องลองทดสอบก่อนนะครับ ว่าถอดเอ่อปลั๊กนะครับเขาเรียกว่าปลั๊กอะไรวะปลั๊กน้ำมันนะท่อน้ำมันออกจากหัวฉีดนะเดี๋ยวเรามาลองสตาร์ทดู ลองเปิดไม่ต้องรุ่น Zoomer ไม่ต้องสตาร์ทนะครับ แค่ไขตัวกุญแจปั๊มติ๊กก็ทำงานเลยนะครับ นี่
ก็แสดงว่าไขกุญแจปุ๊บพุ่งปั๊บเลยแล้วสิครับน้ำมันเนี่ย
ปั๊มติ๊กทำงานอยู่นะ ก็สันนิษฐานได้เลยว่า หัวฉีดน่าจะมีปัญหาแล้วล่ะครับไม่ใช่ปั๊มติ๊กนะครับแต่ว่าทางอู่เนี่ยเขาได้เปลี่ยนแผ่นกรองไปก็สภาพก็น่าเปลี่ยนเนาะมันขาดมันขาดอยู่ในนั้นหรือว่าเขาดึงขาดก็ไม่รู้นะครับอันนี้
ไม่ครับช่างนพขออนุญาตดูธาตุน้ำมันหน่อยว่ามีน้ำผสมอยู่จริงหรือเปล่าครับ
ก็เห็นน้ำสภาพน้ำเพื่อนๆเนี่ย
ก็เห็นมีแต่น้ำมันไม่ใช่หรอครับนั่นไม่ใช่น้ำสักหน่อย
อันนี้คือน้ำนะครับผสมกับน้ำมันอยู่ข้างในในนี้นะเพื่อนๆนะ
อ๋อเห็นแล้วมีน้ำจริงๆด้วยครับท่านผู้ชม
อ่าจะเห็นน้ำกับน้ำมันมันมันรวมตัวกันอยู่นะครับเนี่ยเดี๋ยวมาเช็คดูทีว่าในถังน้ำมันจะมีน้ำเยอะไหม
ก็ถ้าแบบนี้เราก็แค่เอาน้ำออกจากถังน้ำมันให้หมดก็เป็นอันว่าจบเลยใช่ไหมครับช่างนพหรือว่าอย่างไรต่อ
เดี๋ยวผมลอง test หัวฉีดดูก่อนนะครับซึ่งมีหัวฉีดผมก็มีสำรองอยู่ตัวเดี๋ยวมาลอง
อ๋อแบบนี้ก็แค่เปลี่ยนหัวฉีดใหม่ชักน่าสนใจแล้วสิครับมันง่ายดี
นี่ครับอันนี้คือหัวฉีดเดิมๆนะครับมีอยู่หลายตัวเดี๋ยวจะลองทดสอบดูก่อนแต่ก่อนอื่นเบื้องต้นเรามาสตาร์ทเครื่องดูก่อนดีกว่าว่ามันติดไหมนะครับไปเลย
ก็มาถึงขนาดนี้แล้วเป็นกำลังใจให้กับช่างเขาด้วยละกันนะครับท่านผู้ชม ครั้งที่หนึ่งผ่านไปไร้วี่แวว ครั้งที่สองเริ่มนานผิดปกติเฮ้ยเฮ้ยเริ่มแล้วเริ่มแล้วเริ่มแล้วเอาเอาโอ้ย แล้วครั้งที่สามก็ตามมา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 แล้วครับท่านผู้ชมมาแล้วเต็มที่ติดติดแล้วโอ้โหโอเคโอเคสวยสวยติดแล้วแบบนี้ทำไมเล้งไม่ได้ครับช่างนพ ตกลงมันเป็นเพราะหัวฉีดจริงๆหรือเปล่าครับช่าง
คือมันติดนะครับทุกๆคนแต่ว่า มันเร่งไม่ขึ้นครับ
เอาสั่งงั้นไป
อันนี้ก็น่าจะใช่และน่าจะชัดเจนนะครับอาการที่ว่าติดเครื่องได้แต่ว่าเร่งไม่ขึ้นนี่ก็
หัวฉีดแน่ๆใช่ไหมครับ
น่าจะเป็นตัวนี้ครับไอ้เจ้าหัวฉีดนี่แหละครับ เดี๋ยวลองมาทดสอบเปลี่ยนกันดูก่อนไม่แน่มันอาจจะตันนะครับลองเปลี่ยนดูก็หากเพื่อนๆนะครับเจอปัญหาน้ำเข้าถังน้ำมันนะครับ ก็ให้เช็คที่หัวฉีดดูก่อน
นี่แปลว่าถอดออกมาแล้วมันรู้เลยใช่ไหมครับว่าเสียหรือไม่เสียเนี่ยมันง่ายขนาดนั้นเลยเหรอครับช่าง
อันนี้ผมจะเช็คก่อนว่าหัวฉีดนี่มันมันเสียจริงหรือเปล่านะ ก็ test ได้ สามารถ test ได้เลยครับรถหัวฉีดซ่อมไม่ยากครับ
แต่ยังไงผมก็ว่าเครื่องคาบูว่าซ่อมง่ายกว่าเครื่องหัวฉีดนะครับช่างมันจริงหรือไม่จริงครับเนี่ยงงไปหมดแล้วครับช่างนพ
ไม่จริงครับหัวฉีดซ่อมง่ายกว่า
เอาเป็นงั้นไป
เห็นไหมครับ เดี๋ยวผมจะลองสตาร์ทดูนะเพื่อนๆสังเกตที่หัวหัวฉีดนะครับสังเกตตรงนี้นะครับเนี่ยตรงนี้จะมีปล่อยน้ำมันออกมา
จัดเลยครับอยากรู้แล้วครับช่างนพเอานั่นไงพ่นออกมาแล้วเห็นไหมครับท่านผู้ชมพุ่งมาเป็นทางเลยอย่างนี้หัวฉีดเราก็ไม่เสียดิครับช่างนพจริงหรือเปล่าครับ
อ่า หัวฉีดนี่ก็ น่าจะปกตินะ แต่จะลองลองเปลี่ยนหัวฉีดดูถ้าเราไม่แน่ใจครับไม่มั่นใจก็เปลี่ยน
แล้วเรื่องราววุ่นๆมันก็เกิดขึ้นล่ะครับท่านผู้ชมก็ตอนแรกช่างนพสันนิษฐานว่าหัวฉีดพัง แต่ตอนนี้หลังจากทดสอบแล้วบอกว่าหัวฉีดไม่พังผมก็เลยงงกันไปใหญ่นะครับท่านผู้ชมว่าพังหรือไม่พังเอาเป็นว่าเดี๋ยวเรามาทดสอบกันเลยละกันนะครับว่ามันพังหรือไม่พังนะครับไปกันเลยครับท่านผู้ชม ก็หลังจากเปลี่ยนหัวฉีดใหม่นะครับแล้วก็ประกอบกันเสร็จเข้าที่เรียบร้อยนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเรามาทดสอบกันเลยดีกว่านะครับว่ามันใช้ได้จริงหรือเปล่าเพื่อเป็นแนวทางให้กับท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านด้วยละกันนะครับเอาไปกันเลย
หัวฉีดก็จะใช้แค่ ประแจเบอร์สิบนะครับ มี เอ่อน็อตเบอร์สิบอยู่สองตัวก็แค่นี้เองนี่เป็นอันว่าเสร็จนะครับเปลี่ยนหัวฉีดเรียบร้อยเดี๋ยวเรามาลองดูสตาร์ทหัวฉีดตัวใหม่ดูครับอันนี้ไม่ได้เสียนะหัวฉีด ทดสอบครั้งที่หนึ่ง
โอ้ทำไมมันลากยาวอย่างนี้ล่ะครับช่าง และแล้วเครื่องมันก็ติดขึ้นมาได้จริงนะครับท่านผู้ชมแต่เดี๋ยวเราลองไปถามอาการช่างนพดูก่อนนะครับว่าอาการดีขึ้นหรือเปล่าครับช่าง
อันนี้ดีขึ้นนะครับหลังจากเปลี่ยนหัวฉีดไปก็อัตราเร่งดีขึ้นรอบเครื่องเร่งดีขึ้น
ว้าว
ก็น่าจะเป็นไม่ได้ครับที่หัวฉีดมันน่าจะตันนะครับ
คันนี้มันใช้มานานแล้วหรือยังครับช่าง
ก็อายุการใช้งานของรถคันนี้ก็ สองหมื่นหนึ่งพัน โลนะทุกคนดูดูหน้าจอ
แล้วจริงๆแล้วอายุการใช้งานของหัวฉีดเนี่ยมันใช้ได้กี่กิโลครับเนี่ยช่างนพ
จริงแล้วมันใช้ได้หลายหมื่นนะครับ น่าจะสามหมื่นก็ยังไม่พังหรอกครับ
เอาก็ไหนบอกว่าหัวฉีดมันไม่ได้พังง่ายๆไงล่ะครับช่าง เนี่ยรถคันนี้แค่สองหมื่นกว่าโลเองยิ่งพูดก็ยิ่งงงผมว่าไปกันใหญ่แล้วนะครับเนี่ย
จริงๆแล้ว ต้องขอบอกไว้ก่อนเลยว่าถ้ารถเราไม่เจอปัญหาเอ่อน้ำท่วมนะครับหรือว่าน้ำเข้าถังน้ำมันเนี่ยไม่ไปลุยน้ำอะไรพวกนี้ หัวฉีดมันจะไม่พังง่ายๆครับผมกล้ารับประกันเลยเพราะว่าผมก็ใช้รถพวกหัวฉีดอยู่เหมือนกัน
นี่จริงเหรอครับช่าง โอ้โห นี่ถึงกับรับประกันกันเลยนะครับงานนี้เรียกได้ว่าการันตีโดยช่างนพเองเลยนะครับท่านผู้ชม
ก็เดี๋ยวเราทำให้มันติดก่อนให้มันปกติก่อนนะครับเราค่อยมาไล่สาเหตุดูว่า มันเป็นเพราะอะไรน้ำถึงเข้าถังน้ำมันอันนี้คือสาเหตุเบื้องต้นนะครับเอ่อสาเหตุเบื้องต้นก็คือแค่น้ำเข้าถังน้ำมัน แต่ทีเนี้ยเข้าใจนะครับว่าช่างเขาก็ต้องมีค่าใช้จ่ายนะครับแต่ว่าเออ มันสูงเกินไปนะครับราคา
เออแล้วราคามันประมาณไหนครับเนี่ยถึงได้ย้ายอู้นี่กันเลยนะครับเนี่ยช่างนพ
เราสามพันบาทนะครับ
โอ้โหสามพันบาทนี่ค่าอะไรครับเนี่ย
ค่าเปลี่ยนนะค่าเปลี่ยนไม่รู้เขาจะเปลี่ยนอะไรให้เรา
ก็ไอเปลี่ยนที่ว่าเนี่ยผมว่าไม่ใช่ราคาหัวฉีดอย่างเดียวละมั้งครับช่างนพน่าจะเป็นราคาปั๊มติ๊กด้วยซะมากกว่านะครับไม่งั้นราคามันจะไม่พุ่งขนาดนี้ละมั้งครับเนี่ยโอ้โห
เออเราก็เลยเห็นว่ามันแพงเกินไปนะเลยเอามาเทสให้เพื่อนๆได้ชมกันอันนี้ก็ฝากไว้ด้วยนะครับเดี๋ยวขออนุญาตถ่ายน้ำมันออกจากถังถ่ายน้ำออกจากถังน้ำมันก่อนแล้วกันนะครับ
ก็ถ่ายมันออกมาทั้งสองอย่างนะครับช่างนพไม่รู้เป็นอะไรกันช่วงนี้งงน่าดูก็เป็นกำลังใจให้ด้วยละกันนะครับท่านผู้ชมโซโซครับช่าง ก็หลังจากที่ช่างนพของเราเนี่ยได้ทำการรื้อถังน้ำมันออกมานะครับท่านผู้ชมเรียกว่าใช้เวลากันอยู่พักใหญ่เลยทีเดียวนะครับเสร็จแล้วก็นำน้ำมันมาเทใส่ถาดแบบนี้แหละครับท่านผู้ชมว่าแต่ในกล้องเนี่ยมันมองไม่เห็นเลยนะครับช่างนพ
เดี๋ยวผมจะเงยกล้องให้ดูนะครับ
จัดไปเลยครับให้ไหว โอ้โหจริงด้วยครับช่างนพเห็นเป็นก้อนเลยนะเห็นไหมครับท่านผู้ชม
เนี่ยน้ำยังมีอยู่อันนี้เอาออกไปบ้างบางส่วนนะครับ
นี่แสดงว่าก้อนหน้านี้มันมีมากกว่านี้อีกเหรอครับเนี่ย
เอากลับมาจากอู่เนี่ยอู่เขาก็เอาออกให้บางส่วนแล้วนะครับ
อ๋อดีเลย
ก็ ยังพอไม่อยู่ เดี๋ยวเปลี่ยนหัวฉีดนะครับคาดว่าจะหายแน่นอนเปลี่ยนหัวฉีดตรงนี้ตัวเดียว นะแล้วก็ลองใช้ดูก่อน ส่วนอาการอื่นแทรกซ้อนนี่เดี๋ยวเรามาลองดูอีกทีว่ามันจะหายขาดหรือเปล่านะครับจากอาการนี้
เพื่อเป็นการเช็คให้ชัวร์นะครับว่าถังน้ำมันของเราเนี่ยแห้งสนิทจริงๆก็หลังจากที่เราเอาน้ำออกมาจนหมดถังนะครับท่านผู้ชมก็จัดการเป่าลมออกจากถังให้แห้งเลยนะครับเรียกได้ว่าไม่มีน้ำมาปะปนเลยนะครับท่านผู้ชมพอเรียบร้อยดีแล้วก็จัดการประกอบเข้าที่เลยนะครับว่าแล้วก็ไปกันเลย แม้ดูลีลาการประกอบของช่างแล้วดูแคล่วคล่องและว่องไวจริงๆนะครับท่านผู้ชมสงสัยจะเคยรื้อเคยซ่อมมอเตอร์ไซค์มาก่อนแน่ๆเลยนะครับเนี่ยว่าแต่น็อตกับอะไรก็เรียกให้เหลือนะครับใส่ให้มันครบๆทุกตัวนะครับช่างประเดี๋ยวถ้าพลาดพลั้งขึ้นมาจะอายเขาเอานะครับช่างนพเรียกว่าจะหน้าแตกยับกันเลยนะครับท่านผู้ชมแต่ว่าแต่ประกอบครบจนจบสักขนาดนี้แล้วช่างหาสาเหตุเจอหรือยังครับว่าน้ำมันเข้ามาจากทางไหนเนี่ย
ก็สาเหตุนะครับที่น้ำเข้าถังน้ำมันเนี่ย เบื้องต้นเลยที่สันนิษฐานนะครับก็อย่างแรกก็คือพวกแผ่นยางนะครับแผ่นยางนะครับกันน้ำนะครับฉีกขาด
นี่แสดงว่าแผ่นยางฝาถังมันขาดเหรอครับช่าง
แต่ตอนนี้มันปกติดีนะครับ
เอาไม่ใช่อีก
แล้วก็อย่างที่สองก็คือน่าจะมากับน้ำมันนะฮะมาปั๊มนะครับ
นี่จะบอกกับปั๊มก็เติมน้ำให้เราหรอครับ
ก็มีน้ำปนเข้ามาเวลาเราเติมก็จะเข้ามาในนี้
อ๋อแบบนี้นี่เอง
และอย่างที่สามนะครับก็อันนี้อันนี้น่าน่าเป็นไปได้สูง
ว่าแต่เส้นนี้มันคือสายอะไรครับช่าง
นี่คือท่อหายใจนะครับตัวท่อเนี่ยจะก็จะเลี้ยวมาตาม โครงรถนะครับ นี่เลยครับเส้นนี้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 แล้วก็เส้นนี้ นะครับ ซึ่งโดยปกติแล้วเนี่ย ท่อพวกนี้ท่อหายใจนะครับมันจะอยู่ในท่านี้นะเพื่อนๆ
แล้วทำไมปลายท่อหายใจมันต้องมาอยู่ตรงนี้ด้วยล่ะครับ
ก็เพื่อที่จะไม่ให้น้ำมันเข้านะครับให้เป็นท่อหายใจของในถังน้ำมันเวลาในถังมีแรงดันนะครับรถจอดตากแดดหรือว่าเป็นสุญญากาศนี่ตรงนี้ก็จะช่วยชดเชยนะแต่ว่าถอดมาฝามาดูว่ามันอยู่ในสภาพแบบนี้นะ
แสดงว่าสายมันหลุดออกมาน้ำมันก็เลยเข้าไปเลยใช่ไหมครับเนี่ย
ผมก็ไม่ไม่แน่ใจว่ามันหลุดออกมาเองหรือหรือยังไง
ยิ่งพูดก็ยิ่งงงเลยนะครับเนี่ย
ก็อาจจะเป็นอีกสาเหตุก็ได้นะครับก็ลองลองดูกันนะครับเพื่อนๆรถใครบ้านใครมีอาการประเภทนี้นะ
แล้วถ้าเราเจอเหตุการณ์แบบนี้เราจะควรจะเช็คตรงไหนก่อนดีล่ะครับช่าง
เช็คหัวฉีดก่อนเลยเบื้องต้นนะครับเอ่อว่าน้ำมันมีแรงดันจ่ายที่หัวฉีดหรือเปล่านะครับก็ประมาณนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวไปดูวิธีการสตาร์ทเครื่องก่อนดีกว่านะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนั่นช่างนพจะเอาน้ำมันเก่ามาใส่ขวดทำไมล่ะครับนั้น
เดี๋ยวเราจะเอาน้ำมันเดิมน้ำมันเก่านะครับมาใช้ก่อน
ก็แล้วทำไมไม่ซื้อมาใส่ไปเลยล่ะครับจะได้จบๆกันไปเลย
เพราะว่าเอ่อตอนนี้ปั๊มมันอยู่ไกลครับ
อ๋ออย่างนี้นี่เองจบนะครับท่านผู้ชม โอ้โหไอ้ที่เห็นดำๆก้นถาดนี่คืออะไรครับใช่น้ำหรือเปล่าเนี่ยครับช่าง
นี่คือน้ำน้ำที่ปนอยู่นะเพื่อนๆนะจะมีน้ำปนอยู่ก็ประมาณนี้แหละครับรถที่โดนน้ำน้ำเข้าถังน้ำมันก็จะอาการนี้ทุกคันนะ
ก็หลังที่เราได้ถ่ายเทถังน้ำมันกันจนเสร็จสรรพดีแล้วนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเราลองไปสอบถามช่างดูเลยครับว่ามันจะใช้งานได้เลยหรือเปล่า อาการนี้ต้องทำอะไรอีกไหมครับช่าง
อันนี้เราจะลองทดสอบสตาร์ทอีกหนึ่งครั้งนะครับ
เอาโทษทีลืมสตาร์ทเครื่องลองก่อนนึกว่าจบแล้วนะครับเนี่ย ทดสอบครั้งที่หนึ่งไร้วี่แวว พอครั้งที่สองเริ่มมีปัญหา ครั้งที่สามยังไม่ติดผมว่ามันไม่ใช่แล้วมั้งครับช่างนพ
ตอนนี้ตอนนี้ตอนนี้
ไหนครับไหนอะไรครับมันเป็นเพราะอะไรครับช่าง
เดี๋ยวเช็คก่อนว่าน้ำมันมาเปล่า
ก็สรุปได้ว่าน้ำมันที่เติมไปเมื่อสักครู่นี้นะครับท่านผู้ชมมันไม่ขึ้นถ้าเป็นแบบนี้ก็สงสัยจะต้องปล้นน้ำมันจากรถข้างๆมาใช้ดูก่อนว่าแล้วก็ไปกันเลยครับท่านผู้ชมก็ไม่รู้ว่ารถคันไหนหรือว่าใครจะเป็นผู้โชคดีนะครับงานนี้
พอดีเมื่อสักครู่นะน้ำมันหมดนะเพื่อนนะก็ปล้นก่อนตอนนี้ปล้นน้ำมันก่อนนะครับ อ่าเอาสักครึ่งขวดก็พอนะอันนี้ก็เป็นผู้ใจดีนะครับ อุปถัมภ์รายการเรามาตลอดนะครับกับช่อง DIY by ช่างนพนี่ไม่มีก็ความสำเร็จจะไม่มีนะครับขนมรูปงามอ่ะวิธีดูดก็เล่นกันตรงหน้ากระบูนะครับดึงออกมาอย่างนี้เลยอันนี้ใช้น้ำมันอะไรครับเก้าหนึ่งครับเนี่ย โอ้โหแรงแน่นอนครับงานนี้พอแล้วมั้งพอแล้ว
โอ้โหเมื่อสักครู่นี้นะครับท่านผู้ชมมีเจ้าของรถใจดีนะครับมอบน้ำมันมาให้เราตั้งครึ่งขวดก็หวังว่ามันคงจะติดดีนะครับว่าแล้วก็ไปกันเลยครับท่านผู้ชม
เมื่อสักครู่นี้น้ำมันไม่พอสตาร์ทนะครับเพื่อนๆหลังจากเปิดดูที่เอ่อไอตัวชุดนี้นะแล้วก็ไขกุญแจดูน้ำมันก็จะออกจากช่องเอ่อจากท่อเส้นนี้นะครับแต่ว่าหลังจากไขกุญแจน้ำมันไม่ออกก็แสดงว่าน้ำมันไม่พอสตาร์ทเพื่อนๆก็ดูครับ
โอ้โหแห้งขนาดนี้ติดได้ก็เก่งแล้วนะครับท่านผู้ชม
เติมช่วยหน่อย นะครับ แล้วเรามาลองดูรอบที่สอง หลังจากรอบเมื่อสักครู่นี้นะครับสตาร์ทไม่ติด
แม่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 ก็เห็นว่าช่างนพเนี่ยโม้ตลอดเลยนะครับท่านผู้ชมไม่เห็นว่ามันจะติดสักทีหลายครั้งหลายคราวแล้วนะครับเนี่ย จะเอ้ยติดจริงๆนี่ว่าโอ้โหพระเจ้าช่วยกล้วยทอด
ก็ แสดงว่าใช้ได้ครับ
แม่เยี่ยมไปเลยครับนี่เขาเรียกว่าอาการเส้นผมบางภูเขาแท้ๆเลยนะครับท่านผู้ชม
นะครับก็ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวเราลองดูนะครับว่ามันจะติดได้นานแค่ไหนนะครับ
นี่เห็นแล้วก็อดสงสัยไม่ได้นะครับท่านผู้ชมว่าทำไมช่างไม่ติดเครื่องแล้วตั้งกับตั้งคู่ล่ะครับจะจับรถไว้อีกนานหรือเปล่าครับเนี่ย
พอดีขาตั้งคู่ไม่มีนะครับรถคันนี้
เอาแย่จัง
เลยลำบากนิดหน่อยนะครับ
ผมว่าแบบนี้ก็ไม่ใช่นิดหน่อยแล้วนะครับช่าง
ก็เครื่องก็ยังทำงานอยู่นะครับตอนนี้ ก็เพื่อนๆเห็นไหมครับว่าแค่เอ่อหัวฉีดนะครับแค่ตัวนี้ตัวเดียว ก็มีอาการได้ขนาดนี้นะครับก็ เปลี่ยนไปแล้วนะครับหัวฉีดแล้วก็ทั้งอู่เขาเปลี่ยนเอ่อกรองมาให้หนึ่งตัวนะครับแล้วก็ยางโอลิงปาก ปากปั๊มติ๊กนี่ครับช่วงคลิปนี้นะครับ ตอนนี้รถก็กลับมามีอาการปกตินะครับเพื่อนๆแล้วก็อีกในอีกเรื่องนึงก็คือตอนนี้ผมใช้หัวฉีดเอ่อนี่เป็นของเวฟร้อยสิบนะครับ ก็เดี๋ยวจะไปซื้อให้ตรงรุ่นใส่คืนกลับไปเหมือนเดิมนะฮะอันนี้แค่ทดสอบนะครับหัวฉีดที่เรามาใส่ก็เป็นเอามา test ดูก็เป็นหัวฉีดมือสองนะครับก็เป็นแล้วมาจบ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้ดีและมีประโยชน์นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับช่อง DIY by ช่างนพด้วยแล้วกันนะครับ ก็ เพื่อเป็นประโยชน์แนะนำทางให้กับเพื่อนๆนะครับถ้าหากเจอปัญหาประสบปัญหาประเภทแบบนี้นะครับก็ลองทำวิธีนี้ดูก่อนนะครับอย่าเพิ่งรีบเข้าอู่ เอ่ออาจจะช่วยประหยัดเงินเพื่อนๆไปได้ ก็หลายตังค์เหมือนกัน งั้นในคลิปนี้ก็ขออนุญาตลาไปก่อนแล้วกันนะครับก็สวัสดีครับ